ครับวันนี้ก็จะมาสอนนะฮะสร้าง blogger สำหรับขาย Amazon นะครับ หรือไม่ก็ติด AdSense นะฮะ เป็นการสร้างง่ายๆครับผม ไม่ยากใช้เวลาไม่นานด้วย <coughs> อย่างแรกที่ต้องมีนะฮะ Google Account ครับผม ถ้าใครมีแล้วก็ <coughs> ผ่านผ่านไปได้เลย แต่ถ้าคนไม่มีก็ต้องไปสมัครก่อนนะครับ สำหรับผม ถ้าผมมีแล้วเนี่ย ก็ล็อกอินเลย <coughs> เมื่อล็อกอินเสร็จแล้วนะฮะ จะเข้ามาที่หน้าแผงควบคุมครับ ก็จะเป็นบล็อก list block นะฮะที่เราสร้างเอาไว้แล้ว สำหรับหนึ่ง account นะฮะ หรือว่าหนึ่ง หนึ่ง Google Account เนี่ย สามารถสร้างบล็อกได้ประมาณหนึ่งร้อยบล็อกนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็สร้างบล็อกนะฮะ สร้างบล็อกใหม่เลย มาถึงการตั้งชื่อนะครับ สำหรับชื่อเว็บบล็อกนะฮะ สำหรับคนที่มี keyword ที่จะขายของนะครับ หรือไม่ก็อยากขายอะไรก็ไปหามานะฮะ อาจจะเป็นรุ่นของของรุ่นของ ของชนิดที่เราจะขายนะครับ หรือไม่ก็ เป็น keyword กว้างๆก็ได้ <coughs> อ่ะ วันนี้ผมจะทำ บล็อกเกี่ยวกับ Displayer นะฮะ หรือ Boolean นั่นเองนะ สำหรับ ยู อาร์ แอล ถ้าจะให้ดีเลยก็ เอาให้ตรงตัวไปเลยครับ <coughs> ที่บล็อกนี้สามารถใช้ได้นะครับ คือ ชื่อแล้วก็ ยู อาร์ แอล เป็น keyword โอเค ได้ เอส อี โอ ไปนิดนึงนะ ต่อไปก็กรอก นะฮะ captcha ตรวจสอบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ดำเนินงานต่อเลยครับ อ้าว ผิดซะงั้น เอ บางที blogger ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ เออ ทั้งๆที่เราใส่ถูก มันก็จะฟ้องว่าผิด เป็นประจำ ครับ อ่า เมื่อตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็น เลือกแม่แบบครับผม ส่วนตัวแล้วชอบแบบ ที่เขามีให้เลยเนี่ยเขาจะมีให้ประมาณ แปดรูปแบบ แปด template นะฮะ สำหรับคนที่มี template มันจะมีเอ่อสำหรับอัปโหลดอยู่เป็นของตัวเอง อันนั้นก็ แล้วแต่คนทำนะ แต่ผมชอบแบบนี้ฮะ แบบที่เขามีให้เลย อ่ะ ดำเนินงานต่อ เราจะโพสเลยก็ได้นะฮะแต่แต่บางครั้งผมจะปรับแต่งก่อน เนี่ยฮะ เทมเพลตที่เราเลือกมาเมื่อกี้จะมีรูปแบบยังไงบ้าง สีเหลืองอะไรพวกนี้นะ ผมเลือกแบบแรกนะครับ พื้นหลัง จะมีให้อัปโหลดรูปภาพถ้าไม่อยากให้มาซ้ำกับใครก็เลือกไฟล์มาจากเครื่องนะครับ หรือไม่ง่ายๆก็ หาจากตรงนี้เลยนะ สมมติผมเลือกรูปนี้นะครับ ทีนี้ก็ปรับ ความกว้างนะครับ <coughs> อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ชอบเลย รูปแบบ จะเป็นอ่า อย่างนี้เนี่ยคือ เนื้อความจะให้แสดงในรูปแบบไหนนะครับ จะเป็นทั้งส่วนบนก็คือตรงนี้ ตรงนี้นะฮะแล้วก็ส่วนท้าย จะเป็นตรงนี้นะครับ ส่วนมากจะไม่เปลี่ยนนะครับผม จะใช้ด้านนี้ ขั้นสูงก็จะเป็นพวก สี ตัวอักษรลิงก์แล้วก็ คำอธิบายอะไรพวกนี้มันจะตั้งค่าได้หมด แต่ผมก็ไม่ค่อยจะตั้งค่าเท่าไหร่เพราะผมเน้น ความรวดเร็วแล้วกัน เมื่อเสร็จแล้วก็กดใช้กับบล็อกนะครับ <coughs> อ่ะบันทึกเรียบร้อย ไปที่กลับสู่ blogger นะครับผม ตอนนี้เราก็จะมีบล็อก เรียบร้อย แล้วก็เป็นหน้าตาอย่างนี้ฮะส่วนจัดการ นะฮะ มาดูกันที่ gadget นะฮะ ตัวนี้ก็ ตัวไหนที่ใช้งานดีก็หามาใส่ ถ้าตัวไหนแบบไม่มีประโยชน์ก็ลบทิ้งเลยครับ สำหรับตัวที่จะแนะนำนะครับ <coughs> จะมีอยู่ราวๆ หกตัวได้นะครับ ตัวแรกก็คือ stat นะหรือสถิติของบล็อกนั่นเอง เป็นการวัดจำนวนคนเข้าบล็อกเรานะครับ ตัวที่สอง จะเป็นส่วนของ ป้ายกำกับหรือแท็กนั่นเองนะครับ ตัวที่สามครับผม โซเชียลมีเดียฮะเป็น Twitter และ Facebook ครับผม แล้วก็ตัวที่สี่นะครับ Recent Post นะฮะ จะเป็นสิ่งที่เราโพสต์ไปล่าสุดนะครับ อีกตัวหนึ่ง Twitter Update ครับผม <coughs> สำหรับในส่วนนี้ต้องมี user ของ Twitter นะครับ สำหรับ Twitter ของผมเนี่ย ผมจะมีโพสต์ขาย Amazon อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เผื่อ คนเข้ามาที่เว็บเราเนี่ย เห็นอาจจะคลิกตรงนี้เข้าไปซื้อก็ได้นะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งเหมือนกัน หลักๆได้แล้วนะฮะ ก็คือต่อไปก็การจัดเรียงครับผม ป้ายกำกับนะฮะไม่ค่อยสำคัญ เอาไว้ข้างล่าง สถิติ Twitter Update นะฮะ อ่า ส่วนนี้ก็เรียบร้อยไป อีกส่วนหนึ่งนะครับผม จะเป็นแบนเนอร์ของ Amazon นะครับผม ให้เราเลือกที่ เอช ที เอ็ม แอล JavaScript นะฮะ อ่ะ ตอนนี้ก็ พักไปก่อน แล้วไปที่ Amazon นะครับ อ่ะ เมื่อมาที่ อ่า Amazon นะครับ ก็ดูที่ Banner Link นะครับผม เมื่อกี้เราขายอะไรนะครับ เราก็มาหาจากในนี้ได้นะฮะสำหรับ Banner จะเป็นเกม เป็น Amazon Wireless สำหรับเด็กอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดนะฮะ พยายามเลือกให้ตรงที่สุด อย่างผมทำเป็น อ่า อิเล็กทรอนิกส์ นะครับ เป็นเครื่องเล่นบูเล อ่า ก็จะได้แล้ว ส่วนตัวผมชอบเป็นแบบ อ่า อันนี้สำหรับด้านข้างก่อนแล้วกันนะครับ Copy เลย อ่ะ เสร็จแล้วหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ข้างบนครับผม เหมือนเดิมครับผม เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็ไปที่ Amazon นะฮะ ถ้าเป็นด้านบนนะฮะ แนะนำเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบแปดคูณเก้าสิบ นะครับ หรือไม่ก็ เราปรับแต่งบล็อกไว้ที่ขนาดเท่าไหร่นะฮะ ก็เอาไปใส่ได้ จะเป็นแบบนี้ก็ได้นะฮะ แต่สมมติข้างบนจะเป็น แถบยาวแบบนี้จะ work กว่า จะกลับมาที่ blogger ครับ save ถามว่ามันดียังไงก็คือแบบ เมื่อคนเข้ามาในบล็อก อาจจะไม่ใช่ไม่ได้ชอบสินค้าอะไรเรานะแต่ถ้าเขาคลิก banner ไปก็อาจจะได้ค่าคุกกี้อะไรพวกนี้มา อาจจะเป็น ทางขายอีกทางหนึ่งนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ บันทึกนะครับ อ๋อขาดไปอย่างหนึ่งครับผม ส่วน ส่วนส่วน header นะฮะส่วนหัว <coughs> แก้ไขหน่อยนะครับส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญนิดนึง สำหรับเวลาคนค้นใน google dot com นะ แนะนำให้เขียนยาวๆหน่อยนะ เขียนอะไรที่เกี่ยวกับ keyword ที่เราได้มา ถ้านึกไม่ออกนะครับ แนะนำให้ copy keyword ไปนะฮะ ไปที่ google dot com นะครับ อ่ะ แล้วเราก็จะได้ title เราก็จะก๊อปมามาก็ได้นะฮะ หรือจะเขียนเองก็ได้ อันนี้ผมนึกไม่ออกนะฮะ ก็ copy เอาเลย เรียบร้อยก็บันทึกครับ ทีนี้ก็เรียบร้อยนะฮะ กดบันทึกอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ดูบล็อก ก็จะได้ blogger สำหรับขาย Amazon หนึ่งบล็อกนะฮะ ท่านี้ก็เป็นอันเสร็จครับผม ก็เน้นทำเยอะๆนะฮะ แล้วก็บทความ ส่วนนี้ก็แล้วแต่คนที่จะโพสต์นะฮะ จะเป็นรีวิว เป็น บทความเกี่ยวกับสินค้า วิดีโออะไรก็ได้นะฮะ ครับ ก็ติดตามตอนต่อไปแล้วกันนะครับ